สบายดีจ้าป้าลุงสุขุทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้กะ น้องนัทสิมาเฮ็ดปาท่องโก๋เด้อจ้า บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อสิลองเฮ็ดเบิ่ง ไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดคือว่าง่ายง่ายสิลองเฮ็ดเบิ่ง ไปเบิ่งเขาเฮ็ดเขาบอกว่ามีแต่ อ่า แป้งแล้วก็ผงฟู นม ไข่ แล้วก็น้ำ ส่ำนี้ น้ำตอกน้ำตาลเนาะ เราสิเฮ็ดเลย สิลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิเป็นบ่ แม่น้อยอยากก็เลยสิเฮ็ดให้เพิ่นกินเบิ่งว่ามันสิเป็นบ่ เขาบอกใส่น้ำร้อย มล น้องนัทบ่รู้ว่าร้อย มล ส่ำใด แนวตวงก็บ่มีใส่กะกะเอานี่แหละ กะกะเอา ใส่น้ำแล้วก็นม นมน้องนัทก็สิกะเอาให้ส่ำนมจืดเด้อจ้า หรือว่าใส่น้ำหลายเกินไปบ่ บ่หลายดอกเนาะ เบิ่งสูตรอยู่ในนี้เลย เออ เราสิผสม อ่า ตัวที่เป็นน้ำก่อนเนาะ น้ำกับนม มาบัดนี้ ใส่แป้งบัดนี้ แป้ง อ่า เราไปหาซื้อแป้งอันนั้นเลย ได้แป้งอัน แป้งตาหงส์มา <laughs> โอ้ยเนาะ ใส่สองถ้วย พอวันลงมาสิใส่น้อง โอ้ยเนาะ ฟ้าวแฮงเพราะวันเอิ้นกินข้าวเลยลืมทาคอ สอง ใส่สองถ้วยนี่ กะเอา ใส่อีกเนาะบ่ ใส่กะเบิ่งก่อน
สองถ้วย น้ำตาลห้าบ่วง ผงฟูหนึ่งบ่วง และอีกหนึ่ง
น้ำตาลห้าบ่วง สี่ ห้า นี่ ผงฟู หนึ่งบ่วงกาแฟ
บ่วงกาแฟ เกลือครึ่งบ่วงกาแฟ คนส่วนที่
หนึ่งบ่วงกาแฟเกลือบัดนี้ อีกครึ่ง ครึ่งหนึ่ง เบิ่งไปนำเฮ็ดไปนำแม่มันสิลง เกลือครึ่ง ครึ่งบ่วง บัดนี้เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน เทไป จนเราสิคนไปเทไปจนน้ำเบิดเนาะ ผักแป้งเรียบร้อยแล้วจ้า น้องนัทกำลังสิขึ้นรูปแป้ง ตัดเป็นก้อนเป็นก้อนก่อน ตัดเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วเป็นทอดเลย ผักน้องนัทผักประมาณโดนเติบพี่น้องประมาณชั่วโมงครึ่งสองเกือบสองชั่วโมง เห็นเป็นงามๆก่อน เอาตัดแบบพอดีพอดีเป็นก้อนพอดี
ตอนไปแบบนี้หลังจากที่ตัดแล้วแป้งมานวดนวดให้เป็นก้อนก้อนมนๆจักหน่อยให้ก้อนมนๆแล้วเอาไปพักใส่กับงาแล้วก็ใส่ แป้ง
น้องนัทกะเฮ็ดแป้งเรียบร้อยแล้ว ใส่งาเรียบร้อยบัดนี้สิลองเอาลง ลงไปเลยบัดนี้ ลงไปเลยเลยจ้า น้ำมันมาร้อนมาเทแล้ว มันร้อนแล้ว ลงไป จิ้มจิ้ม เขาบอกว่าจิ้มจิ้ม ให้มันฟู ไฟแห้งโพดบ่วะ โอ้ไฟอยากแห้งโพดวะ จิ้มจิ้มจิ้มให้มันฟูพี่น้องเอ้ย นี่เอาลงเลยเมื่อกี้นี้ใหญ่โพด เอาเลยเปลี่ยนมาแบบใส่นี่ลูกน้อย มันฟูก่อน ไฟแห้งโพดอีนี่พี่น้องเอ้ย มาลงเลย
แป้งขนมปัง
นี่พี่น้อง เห็นปะฟูขึ้นแล้วพี่น้อง ฟูขึ้นแล้ว
มันแจงให้
มาพี่น้องเลย ยังโมอันนั้นปานใดเนาะ
มันฟู
นี่คือ
ตัวนะทุกคนจีมันบูฟูค่ะ
อืม นี่คือสีสุกค่ะ
ห่วย
เขาบอกเอาใหญ่หลายโอ้
ผู้ดีใส่ไม่น้อยนั่นเนาะ
พอดีแม่มันใหญ่หลายแหละ
มันอะไรมันข้างใน
มันติด โอเค จิ้มจิ้มเอาลงก็จิ้มจิ้ม ใหญ่หลายแหละญาติแป้งมันบ่สุกพี่น้องเอ้ย
มันนาไปจังเลย
แม่ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ได้แล้วสีอันนี้นะ
พอดีกินเลยพี่น้อง
นี่ขนมอึ่งน้องนัดพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยจ้า ทองเห็ดซอยทองกะ ฝ่ายทอดน้องนัดกะเป็นคน คลึงแป้งเด้อจ้า
น้ำมันตัวนี้ได้เลย
ได้แล้วก็เอาขึ้นเลยทอง
อืม
ทองกะทอดนี่เราก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วตัวนี้ เฮ็ดส่ำนี้ก่อนเนาะ บัดอันนั้นจั่งสิกินอีกก็สิทอดอีก แซ่บแซ่บอยู่เนาะทองเนาะ ชิมไหมไอติม ชิมไหม
เอาไปกิน
บ่อยากบ่ชิมไหมทองกะชิมแล้วเมื่อกี้นี่แซ่บเนาะ
อืม
นี่ ครึ่งๆแต่มัน น้องนัดยังบ่รู้อยู่ ใส่ข้างในมัน ก็แซ่บ อร่อยอร่อย เดี๋ยวชิม แซ่บได้ไอเตอร์ แต่มันอยากแข็งแซ่บอยู่แซ่บอะ <laughs> ยกโบให้กะแซ่บอยู่ดอกเนาะเห็นไหม เดี๋ยวเอิ้นพวันลงมาชิม ได้แต่ที่ทองมันหมายคนเลย
ยังเลย
หึ
แล้ว
แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยพอกิน พอดีแซ่บ มันก็บ่แซ่บส่ำร้านเขาปานใดดอกแต่ก็กินได้เนาะ
พอดีกิน
พอดีกินแหม่ แม่ทอง บ่เอาไปถอกใส่ระยะ ชิมเบิ่งแม่แม่ของพี่ อันนั้นเห็ด แม่ไหน
ฮะ
เห็นเนาะพอดีกิน
แป้งมันอ่อนค่ะ
แซ่บพี่น้องเอ้ยโทรหาพวันก่อน เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยขึ้นไปให้พวันซิมก่อนเด้อ นี่เพาะ ปลาท่องโก
โอ้
เอ้ยบ่แม่นขนมอึ่ง
เฮ็ดเองบ่นี่
เฮ็ดเอง
อ่าพี่น้องลูกสาวเฮ็ดเป็นนี่นี่เบิ่งสิเบิ่ง ไม่ใส่หยังนี่กินได้บ่นี่
โอ้กินได้นั่นแหละคันน่ะ
ฮะ บ่เบื่อติลูกบ่เบื่อติ
บ่คันคันแซ่บแล้วสิทอดให้กินไว้กินตอนเช้า
เบิ่ง อืม
หวานโพดบ่หรือพอดี
เบื่อแล้วพอกินน้ำแล้ว
แม่นเราบ่ใส่หวานหยังอีพ่อกินบ่ได้
โอ้เฮ็ดเป็นแล้วจ้ะเนาะ
สุกอยู่บ่สุกแล้ว
เฮ็ดแบบกินกาแฟตอนเช้าเลยลูกครับ
เดี๋ยวสิทอดไว้ให้
ถูกแล้ว
กินกาแฟตอนเช้าเนาะ
อืมเฮ็ดไว้แล้วก็มันเฮาสิเฮาแบบเอา แซ่บพี่น้องเอ้ย
แม่น แซ่บ
ขนมอึ่ง
แซ่บบ่ทอง
ปาตะโกเฮ็ดเป็นบ่ปาตะโก
ปลาโกเฮ็ดเป็นก็ลองเบิ่ง
อืม
กำลังกู
อันนี้ก็แซ่บเนาะ
อืมแป้งหลายบ่นี่
บ่
โอ้ก็ฟูทำนี่แล้ว
มันฟูส่ำนี้แหละ
อืมใส่ก่อนหน่อย
ให้ก้อนละก้อนละน้อยก้อนละน้อยเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ก้อนใหญ่มันหนาโพด
อืมโอ้เดี๋ยวแกงท้องแล้วเนาะ
ก้อนใหญ่เท่าเลย
ที่ทอดอีกนี่
อ๋อทอดเดี๋ยว
ทอดไว้กินมื้อเช้าเนาะบัดตอนเช้ากินกับกาแฟ
เออ ต่อไปกองเนื้อกาแฟ บางง่าใส่
เอา
อันนี้นะ
เราเอาใส่แล้วมันหลุดออกเบิดพ่อเอ้ย
เอากับแจ๊ะแจ๊ะจังหน่อย คมคม
เอาน่ะรีดซะอีกแม่น
คมใจครับ
ทอดแล้วก็เจ้าว่าเฮ็ดน้อยกว่านี้หรือส่ำนี้พอดี
อืม จำอยู่พอดีแล้ว
คือร้านเขาขายเนาะ
นี่แป้งเจ้ามันแน่นอันก็เห็ดขายก็เห็ดมันโพง
บางบาง
โพงๆโอ้
บางบาง
ๆบ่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 
ต้องเขาเฮ็ดบางๆโพงๆ
บ่มีแป้งปานนี้แต่ศึกษาจะศึกษาเบิ่งว่าอันเฮ็ดขายนี่ขาดทุนนี่
อัน แป้งแน่นเนาะ
แป้งมันแน่น
เฮ็ดบางๆเนาะ
เราต้องศึกษาเห็ดมันโพงๆบักใหญ่เห็นบ่ของเขาบางๆน้อยๆนี่นี่แป้งก็ยังบ่อยากฟู
แม่น แม่นแป้งยังบ่อยากฟูปานใด
หักแซ่บอยู่ครับว่า
มันมา
อืม
พอกินได้เนาะ
รสชาติกินได้
แซ่บแม่น้อยมาแม่น้อยผู้อยากยังบ่มาอยู่
เลือดสีขาวอยู่
บ่แล้วพอดอกบ่มาจักเทื่อเพิ่น
ตัวมาตะกี้เลือดสีขาวอยู่
เบิ่งซิมก่อนน้องนัท
อืมอืมนี่ลองเออ
มันเหลืออีกอยู่หลุมมันก็หลายหนึ่งแป้งมันหนาเนาะ
แป้งหนาเห็นบ่มันบ่อยากฟูเห็นบ่ถ้ามันโพ่งขึ้นมันสิมันจะไหนเห็นบ่พยายามไหมลูกใกล้แล้วใกล้แล้วครับแล้วครับแล้ว
แม่น มันบ่อยากฟู แม่น นี่แซ่บนี่
เฮ็ดกินได้โอเคแซ่บ
พอไปทองระวังเลย
แม่นคันทอดขายเลยขาดทุนเนาะ
อืม
มันมันแน่นหั้นนะแบบมันยังบ่ฟูมันยังบ่ฟูปานใดหั้นนะพี่น้องยังแน่นอยู่
น้ำเนี่ย เอาที่บอกก่อนเนาะ
หึแน่นคักอีหลีเฮ็ดก้อนน้อยๆเนาะบัดนี้เนาะ
ครับครับอืม
คักๆพู้นว่า
เฮ็ดเป็นหลายอย่างเหมือนกันเออ
<laughs> แม่น้อยแบบ
เฮ็ด เป็นแค่พวันคือว่ามักเขาก็คือพวันมันได้ได้พวันเนาะพวันเนาะได้พวันเนาะ
แซ่บพี่น้องนะ
ไปสอบไปเด้อไปสอบไปมัน
ทอดแม่นเนาะ เฮ็ดน้อยๆน้อยๆแล้วก็น้ำมันเอาให้แบบทอดอันนั้นให้มันแบบฟูกว่านี้หั้นนะอันนี้เรารู้สึกว่าแป้งยังหลายโพดมันยังบ่ฟูปานใดพี่น้องเอ้ยแซ่บบ่ท้องกินโลดทอดไว้ให้พรกินตอนเช้าอีก
อืม
ได้แม่น้อยมาอีกอ่ะป้าโตมีอีกน้อยมามาแล้วเอาตู้ได้ให้น้องมอนบ่ฮอดปานใดค่ะพุ่นน่ะ
หยุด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 ครับ
พุ่นน่ะ
ให้มันเย็นก่อน
ฮอบใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยแล้วและ
แล้ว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  เอ อติโตเออแบ่งให้บักบอลแหน่มันมักกินน่ะเนี่ย
ว้าย
แต่อ้วนน้อยเหลือหลายอยู่บ่ลูก
เบิดส่ำนี้แหละก็แบ่งไปโลดเศษให้อีพ่อใหม่ก็ได้อีพ่อว่าสิกินกาแฟตอนเช้า
เออ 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 อันเรือบ่
บ่เหลือแป้งหั้นเหลือแต่ยังบ่ได้
แป้งนะ เฮ็ดไว้โลดแป้งมันมักมักไว้เลยตอนเช้าเขาจังทอดทอดกินกับกาแฟ
ซิมซิมซิม
เอาแล้วขี่หลังไม่เท่าอยู่นี่เบิ่งเบิ่งซิมเด้อเฮ็ดบางๆลูกเด้อบัดนี้
นี่นี่ตัวนี้ นี่นี่ตัวนี้
เบิ่งบ่พองก็แซ่บนะ
มัน
นอนนี่ก็แซ่บเป็นหยังหอมเลย
หอมบ่
มันหอม
เจ้าก็กินกันจนเมื่อยกินแหละ
เด้อมากินหมดเด้อ
ไอ้เตอร์ก็กินแล้วกินบ่กระไดแซ่บบ่แม่เอ้ยพู้นแม่เอ้ยเพิ่นก็กัดพู้นพู้น
กัดของเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็มาเนาะทูแซ่บบ่ไอ้นั้นเห็นแซ่บบ่
โอ้เอ้ยนัดแซ่บเด้อเอ้ย
แซ่บบ่
แซ่บเอ้ยนัดคนสวยอืม
เพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นกัด
ข้าเจ้าหรอก
ของข่อย
แซ่บอืม
หั่นน่ะแซ่บบ่เมฆเอ้ย
น้องนัทเฮ็ดให้เฮ็ดขายเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิเริ่มฮัดเดี๋ยวผักอันผักโรงเรียนก็บ่เข้าแล้ว
แม่น อันนี้น้องนัทยังเฮ็ดบ่ฟูบ่ฟูปานใดกะ
เฮ็ดหยังแน่ขายลูก สั่งออนไลน์โลตกโรตีเนาะ
คัน เอฟซี คัน เอฟ ซี คนใดอั่นมีแบบแนะนำน้องนัทว่าเฮ็ดแนวนี้มันจั่งถูกก็แนะนำน้องนัทได้เด้อจ้าน้องนัทหาก็เริ่มเฮ็ดใหม่น้องนัทยังบ่รู้ว่ามันต้องไปจั่งใดมันต้องเฮ็ดแนวใดหั้นนะพี่น้องเอ้ยครั้งแรกก็ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วดีกว่าดีกว่าแป้งมันกินบ่ได้
ครั้งแรกเนาะ
ว่าคันว่าน้องนัทเฮ็ดคลิปตัวใดตัวใดก็บอกน้องนัทแหน่เด้อจ้า เอฟ ซี ซุผู้ซุคน
น้องนัดเฮ็ดทดลองเบิ่งเด้อพี่น้องขนมอึ่งแบ่งให้น้องบอนนำน้องบอนกับน้องอันหยังก็ออโต้เมาพี่ลูก
ออโต้ ส่วน น้องลุงนะซิมแล้วกินแล้ว
อู้ น้องเมฆเขาอิ่มจนคายถิ่มอิ่มหลายพี่น้องแซ่บอยู่เด้อพี่น้องนะถือว่าผ่านอยู่ได้นั่นน้องนัดเอาบอนลูก
ป้าต้องอิ่มอยู่คายหิน อ้าวบอล
เขาอ้นซื้อเกิบให้เอออันนั้นเด้อบอก
ซิมเด้ออ่ะซิมดู
แม่ว่า อันเราเฮ็ดทดลองซื่อๆสิเราบ่ได้เฮ็ดหลายเด้อซิมให้เบิ่งก่อนซิมลูกเป็นจั่งใดแซ่บบ่ไปเมื่อเด้อเฮ็ดอันน้อยนึงจะบ่ได้เฮ็ดหลายลูกเด้อ
เห็ดทดลองซื่อ น่ะ
เฮ็ดทดลองเดี๋ยวเฮ็ดอันนั้นหลายๆแล้วเราสิเฮ็ดขายเด้อบอกแม่เจ้ามื้อหน้านั่นเราให้ซิมเราสิเฮ็ดขายมื้อหน้าสิเด้อลูกเด้อไปแบ่งให้น้องบอลนำพี่น้อง
ส่วนหอเนี่ย
น้องเมฆก็บ่อยากเมื่อแล้วบัดนี้เปิดตุ้งยิงงุ้งยิงก็เอ้ยนัดแล้วพุ่นพุ่นพุ่น
อร่อยว่ะดู
หอมแก้มไว้นัดเด้อว่าหนึ่งนัดนัดบอก
หอมแก้มดู
หอมแก้มหอมแก้ม
หอมแก้มดู
แฮกไอ้นัดเด้อเย้ยิ้มหวานยิ้มหวาน
มีหวานเนาะมีหวานเลยนะ
มาแล้วก็บ่อยากเมื่อเลยพี่น้องพุ่นอืม
กินกินจะมาคายอีก
อะ บ่โอเคพี่น้องลาไปละคลิปนี่อ่านฝากในเด้อพี่น้องเด้อ
อร่อย
เพิ่นเซ็งแล้วแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดข้าวต้มขนมขายออนไลน์พี่น้องเอ้ยแล้วก็ขายในให้นางทองเราไปเลาะขายนำพังเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิหาเงินรายได้เด้เพื่อว่าเพิ่นเพียรเรียนจบแล้วก็ยังบ่ทันมีอิหยังเฮ็ดเนาะจ้าทุกคนเนาะอัน <laughs> มาสนับสนุนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออ้ายุงโอเคบ๊ายบายแน่นะเมฆเมฆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอ้ยนัดพาบ๊ายบายแน่บ๊ายบายยุงหลายๆนะ